ดีครับ สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้พี่โอ้โหนะฮะเพิ่งกลับมาจากนะฮะพิธีพุทธาภิเษกนะฮะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณประเทศไทยณเวลานี้พี่นะฮะเป็นรุ่นสมเด็จยกฐานะของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกวาระสุดท้ายที่จังหวัดชลบุรีครับ ผมบอกเลยครับว่ามีมาแบ่งปันพี่น้องแน่นอนครับนะฮะอยากให้พี่น้องครับพรุ่งนี้พบกัน อาจจะเป็นพรุ่งนี้เย็นนะครับ หรือไม่ก็อีกวันหนึ่งครับ พบกันแน่นอนนี่กับรุ่นนี้พี่ สมเด็จนะฮะ รุ่นยกฐานะครับนี่สมเด็จทุกอย่างครับนี่สมเด็จของปู่มหาศิลานี่ครับนะพบกันแน่นอนนะฮะวัยวันนี้ราคาพี่ตกใจแน่ ราคาพี่ตกใจนะครับ แล้วบอกเลยว่านะราคามาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ครับมาพบกับผมนะครับ วันนี้มาเป็นดวงนาคาของหลวงปู่คีบนะครับ วันนี้มีเป็นรายการจองมาแบ่งปันพี่น้องด้วยนะครับเป็นรายการจองนะครับ ย้ำว่า วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาท นะฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะถ้าใครยกคู่ ผมคิดเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับคิดแบ่งปันพี่น้องนะครับสำหรับ อี พี นี้มาแบ่งปันพี่น้องโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้ครับนะรายการกล่องสีแดงนี้เป็นรายการเนื้อทองแดงโบราณ ส่วนรายการกล่องสีเหลืองนี่เป็นเนื้อชนวนแก่ทอง ส่วนรายการที่สามครับมาเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะฮะส่วนรายการที่สี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วชนวนครับซึ่งวันนี้นะฮะผมจะมาแกะให้พี่น้อง ทุกคนได้รับชมกันพร้อมๆกัน ชอบองค์ไหนถูกใจรายการไหนพี่ปิ่นคำได้เลยนะครับย้ำว่าองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะจับคู่ได้สี่ร้อยห้าสิบนะฮะเฉพาะ อี พี นี้นะครับนะเป็นรายการจองนะครับเป็นรายการจองรุ่นของหลวงปู่คีบนะครับผมมาเปิดเท่ากันหมดทุกองค์รายการเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการหนึ่งครับเป็นรายการ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเป็นเนื้อทองแดงชนวนนะฮะ ยอดธาตุศักดิ์สิทธิ์ลุ้นหน้ากากทองคำลุ้นหน้ากากเงินลุ้นหน้ากากทองฝาบาทนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาแกะชมนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมมาญาตแกะเลยครับกล่องสีส้มนะฮะเป็นรายการ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่ฮะรายการแรกครับเปิดออกมานี่ฮะ นี่ฮะสวยมากพี่ ของหลวงปู่คีบนะครับรายการนี้ นี่ฮะ เลขคนเบอร์สองแปดหนึ่งนะครับ นี่ครับเลขคนเบอร์สองแปดหนึ่ง นี่ฮะ เป็นรายการจองนะครับรายการนี้เป็นรายการจองพี่ หน้าคมๆอย่างนี้เลยพี่ นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้งงพี่นะนี่ เดี๋ยวผมจะเปิดเปิดทุกองค์เลยไหมพี่เผื่อพี่ชอบเลขตรงไหนด้วยนะเอาเปิดไหม นะ นี่ฮะองค์ที่หนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวผมเปิดให้ องค์ที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ ผมจะเป็นนี้นะองค์ที่หนึ่งรายการที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ก็จะไล่ไปกล่องสีเหลืองกล่องแดงนะครับนี่องค์แรกนะกล่องกล่องแดงองค์แรกเนื้อเนื้อทองแดงชนวนโบราณครับมาเปิดกล่องที่สองครับ เลือกเลยพี่ชายเลือกเลยนะครับเลือกเลย เอาง่ายๆครับองค์ละสองร้อยบาทแล้วกัน องค์ละสองร้อยบาทค่าจะส่งห้าสิบบาทพี่นะครับค่าจะส่งเสียครั้งเดียวพี่ค่าจะส่งเสียครั้งเดียวครับนะห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะองค์ที่สอง นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สองหนึ่งห้านะองค์ที่สองเลขค้นเบอร์สองหนึ่งห้านะครับ องค์ที่สองนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ต่อมาองค์ที่สามครับ ผมจะเปิดอย่างละสี่เอ้ยเปิดเลยเปิดหมดเลยแล้วกันพี่ <laughs> อ่ะเลือกเลขกันเลยนะพี่ รายการนี้ครับองค์ที่สาม โอ้โห องค์ที่สามครับ องค์ที่สามมาเป็นลงยาจีวรนะฮะ นี่ฮะ ลงยาจีวรนะจะจัดสร้างเพียงเก้าสิบเก้าเหรียญนะฮะ จะจัดสร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าเหรียญเลข code number ฮะ สองห้าแปดนะครับเลข code number สองห้าแปดนะลงยาจีวรจัดสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญ นี่ฮะ นี่ฮะ ลองเลือกชมดูนะผมผมเปิดเท่ากันพี่องค์ละสองร้อยบาทค่าจะส่งห้าสิบ นะครับเหมือนกันเหมือนจับคู่เลยพี่นะ นะพี่เลือกเลยนะครับเลือกเลยเลือกเลย นี่ฮะราคาเท่ากันนะผมเปิดเท่ากันหมดเลยพี่ นะอยู่ที่พี่คนไหนโทรก่อนได้ก่อนนะครับ <laughs> ต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่มาเปิดข้างหน้าพร้อมกันพี่เลข code number หนึ่งเก้าแปดมาเปิดด้านหน้าพร้อมกันครับ รายการที่สี่เปิดมาปั๊บโอ้โหยังครับ หน้ากากทองคำยังไม่มาครับนี่องค์ที่สี่ ดวงนาคราครับสวยมากเลยครับพิมพ์เหมือนหลวงปู่ครับเนี่ยเลข code number หนึ่งเก้าแปดครับ นี่ฮะสวยๆครับหน้ารายการนี้ โอ้โหสวยนะฮะองค์ที่สี่นะครับนะ ต่อมาองค์ที่ห้าครับ เดี๋ยวผมไล่ไปเลยนะพี่นะไล่จนครบเลยนะเพราะอ่าไหนๆก็เป็น ราคาเดียวกันแล้วนะครับราคาเดียวกันแล้วพี่เลือกดูได้เลยนะครับไล่ไปเลย นะฮะ มีเนื้อห้าองค์นะผมย้ำก่อนนะ มีกล่องแดงเนี่ย กล่องแดงกล่องส้มกล่องส้มหรือกล่องแดงไม่พี่เนี่ย เป็นเนื้อทองแดงส่วนกล่องเหลืองนะครับเป็นชนวนกล่องที่สามเป็นชนวนทองแดง กล่องที่สี่เป็นตะกั่วชนวนนี่ฮะ เปิดก่อนองค์ที่ห้าก่อนนะเดี๋ยวงง องค์ที่ห้าเปิดมาเลขค้นเบอร์สองสามหกมาลุ้นกันครับ เลขค้นเบอร์สองสามหกเปิดมาครับโอ้โหยังฮะ หน้ากากทองคำยังไม่มา นี่ฮะรายการที่สี่ครับโอ้โห สวยๆครับรายการที่สี่เลขค้นเบอร์สองสามหกครับนะสองร้อยบาทเปลี่ยนรายการจองเลยครับ ต่อมารายการที่ กล่องเหลืองและรายการที่หกนะครับเริ่มรายการที่หกครับเป็นรายการชนวนแก่ทองครับ อ่ามาชมพี่มาชมเลยครับรายการที่หกมาชมเลยครับ รายการที่หกเปิดมาครับ โอ้โห ชนวนแก่ทองนะ นะฮะลุ้นเหมือนกันพี่ลุ้นหน้ากากทองคำลุ้นหน้ากากเงินลุ้นหน้ากากทองเหลืองก็ก็ก็ลุ้นลงยาจีวรลุ้นลงยาแดงเนี่ย หูผิวเลขคนเบอร์นะ เลขคนเบอร์ครับ สองสองแปดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นด้านหน้ากัน เดี๋ยวมาลุ้นด้านหน้าครับพี่รายการนี้เปิดออกมาครับ โอ้โห ลงยาจีวรเนี่ยจะสร้างโคตรน้อยพี่จะสร้างห้าสิบเก้าเหรียญเนี่ย รายการนี้จะสร้างห้าสิบเก้าเหรียญพี่ดวงนาคาครับ นี่ฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ โอ้ย รายการที่เจ็ดนะครับ เลขโค้ดนัมเบอร์ครับ หนึ่งสี่สี่ครับมาเปิดดูนะพี่ เลขโค้ดนัมเบอร์หนึ่งสี่สี่เปิดมาครับ เฮ้ย เอาแล้วพี่ ทองคำหรือเปล่าพี่ คงไม่นะพี่เนาะ คงไม่นะพี่ <laughs> โอ้โห สวยจัด ทองคำน่าจะเลขหนึ่งเนาะพี่หนูว่านะ <laughs> โอ้โหสวยจริงนะครับรายการนี้นะพี่ ทันก็ใครไวใครได้พี่ใครไวใครได้นะครับ ไปถ้าหน้ากากทองคำกับ หน้ากากจีวรเนี่ยหน้ากากเงินเนี่ยผมต้องขึ้นราคานะพี่นี่เอาไปพี่สองร้อยเลือกเลยนะครับเลือกให้ถูกใจเลยพี่ สวยทุกองค์นะฮะ สวยทุกองค์ให้ ผมไม่แน่ใจนะทองคำหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอถามก่อนนะ นะฮะมาเปิดต่อที่องค์ที่แปดนะฮะ องค์ที่แปดครับ อ้าว โทษครับพี่ รายการนี้ครับเป็นรายการแจกทาน โทษทีพี่ หลงมายังไงครับ ขอโทษทีนะฮะ โอ้โหรายการแจกทาน โทษทีพี่นะ โทษทีนะฮะ เอาไม่นับแล้วกัน ไม่นับแล้วกันนะพี่นะ หยุด ไม่นับแล้วกัน แจกทานผมหยิบกล่องผิดมา ไม่นับ ไม่นับเป็นเลขนะ เป็นนับเป็นรายการนี้เลยกัน นับเป็นรายการแจกทานแล้วกัน แจกทานนะผมขอเลยกันพี่ รุ่นหน้ากากทองเหลือง อุ้ยสร้างร้อยเหรียญด้วยพี่ สร้างร้อยเหรียญด้วย เนี่ย เจาะห่วงสร้างร้อยเหรียญนะ ผมขอ สองร้อยห้าสิบปิดมาแล้วพี่ ไม่ต้องนับนะไม่ต้องนับเลขนะพี่นะ เดี๋ยวมาต่อองค์ที่สามเลย เอ้ย เดี๋ยวมาต่อองค์ที่แปดต่อเลยนะ ไม่ต้องนับเลขนะ นับเป็นทองแจกทานนะ สองร้อยห้าสิบพี่ ทักมาได้เลยนะครับ มา มาลุยกันต่อพี่ เลื่อนมา รายการที่แปด รายการที่ชนวนต่อ ผมว่าอยู่ตกใจมาดำปึ๊ดเลยฮะ มากันต่อพี่องค์ที่แปด สองหนึ่งหกครับ พึบ โอ้โห ผมอยากแกะจังเลย แกะได้ไหมพี่ ยังไม่ต้องแกะเนาะ โอ้แต่โคตรสวยอะพี่ รุ่นนี้ โอ้สองหนึ่งหกพี่ พวกชีพเนี่ย สุดจัดนะฮะ ต่อมาพี่รายการที่เก้ารายการที่เก้านะครับ เลขคนเบอร์สองหลักด้วยสี่เจ็ดเนี่ย โอ้โห พี่เอ้ย นะครับ โอ้ยสวยจริงๆ รุ่นนี้แม่งยอมรับเลยพี่นะฮะ สวยจริงๆครับเหรียญ เลขคนเบอร์สี่เจ็ดนะครับ รายการที่เก้านะครับ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับ รายการที่สิบครับ มา องค์สุดท้ายของมหาชนวนแก่ทองครับ เปิดมาครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียว เอาละ หน้ากากเงินมาทีพี่ หน้ากากทองคำมาทีพี่ เลขตัวเดียวต้องมีมั่งแหละ ไม่ได้เว้ย เฮ้ยพี่แสดงว่าเขาต้องคะแน่เลย นะฮะ ถ้าหน้ากากทองคำมาที่เรานี่ฮาเลยนะฮะ เดี๋ยวผมต้องทักหาทางทีมสร้างก่อนนะฮะ แป๊บนึงพี่นะโอ้ยจัดพี่รายการที่สิบเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียว ท่วมจัดนะครับท่วมจัด นะองค์ละสองร้อยเองพี่ชายนะครับองค์ละสองร้อยเองแบ่งปันนะฮะองค์ละสองร้อยครับ <coughs> รายการจองพี่นะฮะรายการจอง ต่อมาครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบ สิบเอ็ดนะครับเริ่มรายการที่เอ็ดนะฮะกล่องน้ำเงิน กล่องน้ำเงินนะครับจะเป็นรายการเนื้อชนวนทองแดงมันปู นะครับเนื้อชนวนทองแดงมันปูนะที่รายการที่สิบเอ็ดนะฮะ สิบเอ็ดเปิดแป๊บนะพี่เปิดมาครับรายการที่สิบเอ็ดโอ้โห เลขคนเบอร์สี่เก้าสี่ครับ มาลุ้นข้างหน้ากัน เฮ้ย คืออะไร คืออะไรครับ ทำไมปิดหน้าผมมองไม่เห็น เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะพี่นะ ผมมองไม่เห็นครับ คืออะไรครับ เอ้าโทษทีพี่ รายการที่ไม่ใช่รายการที่สาม โอ้ยพี่วางสลับอีกแล้ว รายการที่สี่ครับโทษโทษโทษทีพี่โทษทีพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอารายการที่สี่ขึ้นก่อนแล้วกันนะครับวางสลับโทษทีพี่ โอ้โหเป็นตะกั่วนะครับ นี่ฮะ รายการที่สี่ครับ มาตะกั่วมาก่อนพี่ตะกั่ว นะฮะตะกั่วชนวนนะครับหมาต่อครับองค์ที่สิบสองครับ เป็นรายการตะกั่วชนวนนะพี่เดี๋ยวผมวางสลับโทษทีครับ สลับรายการ รุ่นเหมือนกันนะพี่รุ่นจานมือรุ่นจังกากเงินรุ่นเหมือนกันเลย นะฮะรายการนี้ได้คนเบอร์สามสามศูนย์ โอ้โหนะ นี่ฮะรุ่นเหมือนกันรุ่นเหมือนกันนี่ฮะองค์ที่สองนะครับเลขคนเบอร์สามสามศูนย์นะ เลขสามศูนย์ศูนย์นะฮะ รายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามครับ รายการที่สามเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับ มาชมนะพี่ โอ้โห รายการนี้นะ หน้ากากทองแดงผิวส้มนะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสาม หน้ากากทองแดงผิวส้มครับ นี่ฮะโอ้โหสวยจัด สวยจัดจ้านในย่านนี้ฮะ โอ้โหพี่เอ้ย สวยจริงครับรายการนี้รายการที่สิบสาม ต่อมาพี่รายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่ครับเปิดออกมาครับเลขโค้ดเบอร์สี่ เก้า เปิดมาครับโอ้โหรายการที่เพียวนะ รายการเพียวเลขโค้ดเบอร์สี่เก้าครับนะรายการที่ สิบสี่ ต่อมารายการที่สิบห้ารายการสุดท้ายของตะกั่วครับ มาอย่างละห้าองค์นะพี่เราจองรายการจอง มาชมกันครับพี่น้อง รายการที่สิบห้า มาชมพร้อมๆกันครับ เปิดออกมาครับพี่ รายการที่ห้าเลข code number สามหกหนึ่งเปิดออกมาครับ โอ้โหนะหน้ากากทองแดงสีส้มนี่ครับเอาไปพี่ชายนะฮะ นี่รายการที่สิบห้าต่อมากันที่หกของจริง รายการชนวนทองแดงมันปูครับ มาเปิดกันครับองค์ที่สิบหก รายการที่สิบหกเปิดมาครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าห้านี่ครับมาลุ้นด้านหน้าพร้อมกันพี่ปึ๊บโอ้โหลงยาจีวรครับ จัดสร้างนะครับ เก้าสิบเก้าองค์ครับไปครับ รายการที่สิบเจ็ดไปกันต่อครับ มีกล่องแตกนิดนึงนะ รายการที่เจ็ดไปต่อครับ เลขคนเบอร์หนึ่งสองหนึ่งสี่ครับเปิดมาครับโอ้โห สวยอยู่แล้วครับเพียวๆก็สวยอยู่แล้วพี่ ผมก็สองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบทุกองค์นะครับ เสียค่าส่งแค่ครั้งเดียวนะพี่ เลือกเลยนะครับต่อมาครับองค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปนะถ้าใครรับห้าองค์นะผมคิดพันเดียวนะครับห้าองค์ผมคิดพันเดียวนะครับพิเศษให้นะครับ ต่อมาพี่รายการที่สิบแปดเปิดมาครับ เลขคุณเบอร์สองไอ้สามแปดหนึ่งไอ้สามแปดหกเปิดมาครับโอ้โห สามแปดหกเนี่ย นี่ต่อมาการที่สิบเก้าครับรายการรองสุดท้ายครับ ค่ำคืนนี้ครับ รายการรองสุดท้ายเปิดออกมาครับเลขค้นเบอร์สามสี่สองเปิดมาครับโอ้โหเป็นลงยาจีวรเนี่ย สร้างเก้าสิบเก้าครับ สวยๆพี่ชายนะฮะ โอ้โห ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย รายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายท้ายสุดนะฮะ เปิดออกมาครับ เลข code number สองหกสามครับ เพิ่มโอ้โห มาเป็นหน้ากากทองฝาบ้านครับโคตรสวยฮะ รับไปพี่ชายนี่ครับใครไวใครได้ครับนะฮะห้าเหรียญหนึ่งพันบาทจัดส่งฟรีครับ ไปครับ วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะพี่นะยี่สิบรายการ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ และพบกันใหม่ใน อี พี เช้านะครับ วันนี้สวัสดีขอบคุณทุกท่านมากครับ